ชายไทยแค้นจัดค่ะ สมัครทหารทะลุ สามหมื่น นาย เขมรดิ้นพล่านรับด่วน สามพัน เสริมตชดอีก สี่ร้อย นายค่ะ นายฮุนมาเน็ตนายกรัฐมนตรีกัมพูชาได้มีการออกมาเปิดเผยนะคะว่ากัมพูชาจะเริ่มบังคับใช้กฎหมายการเกณฑ์ทหารภาคบังคับอย่างเป็นทางการตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบหก หรือในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นี้เป็นต้นไปเพื่อเสริมสร้างกำลังทหารของประเทศค่ะหลังจากมีการประกาศกฎหมายดังกล่าวแต่ที่ผ่านมายังไม่เคยบังคับใช้อย่างจริงจังเลยค่ะนายฮุนมาเน็ตกล่าวระหว่างพิธีฉลองวาระครบรอบ สามสิบสอง ปีการก่อตั้งหน่วยงานตำรวจทหารแห่งชาติกัมพูชาที่จังหวัดกำปงชนังทางตอนกลางของกัมพูชาว่ากฎหมายข้างต้นจะช่วยเพิ่มจำนวนทหารและเสริมความเข้มแข็งให้กับกองทัพของกัมพูชาได้นะคะโดยกฎหมายนี้ระบุว่าชายชาวกัมพูชาทุกคนที่มีอายุระหว่าง สิบแปดถึงสามสิบ ปีต้องสมัครและเข้ารับการฝึกทหารเป็นระยะเวลา สิบแปด เดือนอย่างไรก็ดีนายกรัฐมนตรีกัมพูชาค่ะระบุด้วยว่าระยะเวลาการฝึกภาคบังคับนี้อาจขยายเพิ่มจาก สิบแปด เดือนเป็น ยี่สิบสี่ เดือนค่ะล่าสุดมีรายงานว่ากัมพูชาประกาศรับสมัครทหารใหม่ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า เพิ่ม สามพัน นายด้วยกันเสริมกำลังตชดอีก สี่ร้อย นายท่ามกลางสถานการณ์ความมั่นคงตามแนวชายแดนค่ะในปีงบประมาณพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ทางกัมพูชาได้ประกาศแผนการเสริมกำลังด้านความมั่นคงโดยการเปิดรับสมัครกำลังพลทหารใหม่เพิ่มจำนวนกว่า สามพัน นายพร้อมทั้งขยายกำลังเจ้าหน้าที่ตำรวจตระเวนชายแดนเพิ่มอีก สี่ร้อย นายด้วยกันเพื่อรองรับภารกิจด้านความมั่นคงและการดูแลพื้นที่ชายแดนค่ะแหล่งข่าวด้านความมั่นคงของกัมพูชาระบุว่าการเพิ่มกำลังพลในครั้งนี้เป็นส่วนหนึ่งของนโยบายเสริมศักยภาพกองกำลังป้องกันประเทศในด้านของการลาดตระเวนการควบคุมพื้นที่ยุทธศาสตร์และการรับมือกับภัยคุกคามรูปแบบใหม่รวมถึงอาชญากรรมข้ามชาติการลักลอบขนสินค้าเถื่อนและปัญหาการเข้าเมืองผิดกฎหมายด้วยค่ะขณะเดียวกันการเพิ่มกำลังตชดถูกมองว่าเป็นการเน้นย้ำการควบคุมพื้นที่แนวชายแดนมากยิ่งขึ้นโดยเฉพาะในพื้นที่ที่มีข้อพิพาทด้านชายแดนค่ะหรือจุดผ่านแดนที่มีการสัญจรหนาแน่นซึ่งที่ผ่านมาเคยเกิดเหตุการณ์ความตึงเครียดเป็นระยะค่ะนักวิเคราะห์ด้านความมั่นคงมองว่าแผนการเสริมกำลังดังกล่าวอาจสะท้อนถึงความกังวลของรัฐบาลกัมพูชาต่อสถานการณ์รอบประเทศค่ะรวมถึงแรงกดดันทางเศรษฐกิจภายในที่ทำให้รัฐบาลต้องการควบคุมเสถียรภาพในพื้นที่ชายแดนอย่างเข้มงวดเพื่อป้องกันการเคลื่อนไหวที่อาจกระทบต่อความมั่นคงของรัฐค่ะทั้งนี้การรับสมัครกำลังพลใหม่จะเริ่มทยอยดำเนินการภายในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า โดยจะมีการฝึกอบรมด้านยุทธวิธีการรักษาความสงบและการปฏิบัติการชายแดนก่อนกระจายกำลังไปประจำการตามจังหวัดยุทธศาสตร์ต่างๆของประเทศขณะที่วันนี้นะคะสำนักโฆษกกระทรวงกลาโหมได้รายงานยอดสมัครทหารออนไลน์ณวันที่ สิบสี่ มกราคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ยอดสมัครรวมทั้งหมดนะคะ สามหมื่นสี่ร้อยเก้า คน คิดเป็น หนึ่งร้อยหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ของยอดการเปิดรับสมัคร ซึ่งเหลือเวลาอีก สิบสอง วันค่ะ